สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 1 ในการใช้ระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษา หรือ SMSS อันดับแรก ผู้ใช้จะต้องทำการเพิ่มข้อมูลบุคลากรในโรงเรียนเข้าไปในระบบก่อน โดยการใช้ user admin password 1234 คลิก Login เลือกเมนูบริหารงานบุคคล ข้อมูลครูและบุคลากร คลิก เราจะทำการเพิ่มข้อมูลโดยใช้ไฟล์ text สามารถโหลดไฟล์ตัวอย่างได้ที่คู่มือ ตัวอย่างไฟล์ Excel จะมีให้ใส่รหัสบัตรประชาชน คำนำหน้าชื่อ ชื่อ นามสกุล และรหัสตำแหน่ง รหัสตำแหน่งสามารถดูได้ที่ตั้งค่าระบบ เลือกกำหนดตำแหน่งครูและบุคลากร จะมีรหัสตำแหน่งต่างๆ สามารถเพิ่มข้อมูลได้ เพิ่มข้อมูลรหัสตำแหน่งได้ หรือสามารถแก้ไขลบด้านหลังได้ ในวิดีโอนี้เราได้ทำการเตรียมข้อมูลไว้แล้ว ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการนำข้อมูลครูและบุคลากรจากไฟล์ text เมื่อคลิกเข้ามาจะมีขั้นตอนการแปลงไฟล์จาก Excel เป็นไฟล์ text ตามลำดับขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ให้คลิกเปิดไฟล์ Excel ที่เราเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นคลิกที่เมนูไฟล์ เลือกบันทึกเป็น คลิกที่เรียกดู บันทึกเป็นชนิดให้ทำการเปลี่ยนเป็น Text Tab Delimited แล้วคลิกบันทึก ตอบใช่ ทำการปิดโปรแกรม Excel ไม่บันทึก เราจะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ text ขึ้นมา ให้ทำการคลิกขวาครับ เลือก Open with จากนั้น เลือกโปรแกรม Notepad ลำดับต่อไปให้คลิกที่ไฟล์ Save as Encoding ทำการเปลี่ยนเป็น UTF-8 เพื่อป้องกันฟอนต์เป็นภาษาต่างดาว คลิก Save Save ทำการปิดโปรแกรม Notepad ลำดับต่อไปให้กลับมาที่หน้าจอ Google Chrome ครับ ที่เราเปิด SM ไว้ ทำการเลือกไฟล์ครับ เลือกไฟล์ที่เราทำการแปลงเรียบร้อยแล้ว คลิก Open คลิกตกลง ผู้ใช้ก็จะได้ข้อมูลบุคลากรในโรงเรียนเข้ามาอยู่ในระบบ เพื่อนำไปกำหนดเป็น admin ในโมดูลต่างๆ ต่อไป ต่อไปเราจะไปดูการบริหารจัดการ admin ในโปรแกรม SMSS กัน ออกจากระบบครับ ด้านบน URL ให้ลบ index.php ออก พิมพ์ตามด้วย admin หน้าจอเราจะเปลี่ยนเป็นโลโก้ admin เข้าด้วย ID เดิมครับ คือ admin password 1234 คลิก login การกำหนดค่าเราจะกำหนดจากเมนูทางด้านซ้าย ไปถึงเมนูทางด้านขวา อันดับแรกให้เรากำหนดชื่อสถานศึกษาก่อน เลือกตั้งค่าระบบ ชื่อสถานศึกษา คลิกแก้ไขครับ ชื่อสถานศึกษาให้ใส่ชื่อโรงเรียนของผู้ใช้ ในที่นี้เราจะใช้ชื่อเป็นโรงเรียนทดสอบ คลิกตกลง สามารถแก้ไขได้ ลำดับต่อไป ที่เมนูตั้งค่าระบบ กลุ่มงาน กลุ่มงานระบบจะกำหนดกลุ่มงานมาให้ 4 กลุ่มงาน สามารถเพิ่มทำการแก้ไขหรือลบได้ กลุ่มงานต่างๆ จะไปปรากฏที่เมนูหลักในด้านหน้าของโปรแกรม SMSS ในที่นี้เราจะทำการเพิ่มใส่รหัสกลุ่มงาน ในที่นี้เราใช้เป็นเว็บภายนอก คลิกตกลง จะได้กลุ่มงานขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่ม กลุ่มงานที่เพิ่มเข้าไปจะเพิ่มเป็นเมนูหลัก จะไปปรากฏเป็นเมนูหลักในโปรแกรม SM สามารถแก้ไขหรือลบได้ ต่อไป ลำดับต่อไป ระบบงาน ระบบงานย่อยหรือโมดูล ระบบจะตั้งค่าพื้นฐานมาให้ตามลักษณะในวิดีโอ จะกำหนดค่าโมดูลย่อยในแต่ละกลุ่มงาน สามารถจัดเรียงลำดับได้ หรือสามารถทำการเปิดปิดสถานะการใช้งานได้ รวมทั้งยังกำหนดผู้ใช้ เราสามารถเพิ่มกลุ่มงานได้โดยการเพิ่มระบบงานย่อยภายใน หรือโมดูล คลิก เลือกชื่อโมดูลครับ โมดูลภายในจะเป็นโมดูลที่มีอยู่ในระบบ SM สมมติถ้าเราต้องการเพิ่มโมดูลขาเข้าไป คลิกที่ขา จะปรากฏชื่อภาษาไทยขึ้นมา ชื่อภาษาไทยจะเป็นเมนู เป็นชื่อเมนูย่อยในระบบ สามารถเลือกได้ว่าจะให้โมดูลนี้ไปปรากฏอยู่ในเมนูหลักตัวไหน หรือไปปรากฏอยู่ในกลุ่มงานไหน เลือกกลุ่มงาน ลำดับต่อไปเลือกการใช้งาน จะให้เข้าใช้ได้เฉพาะครูหรือเข้าใช้ได้ทั้งครูและนักเรียน คลิกตกลง ในการกำหนดระบบงานย่อย สามารถเพิ่มระบบงานย่อยจากภายนอกได้เป็นเว็บลิงก์ ทำการคลิก ในวิดีโอนี้เราจะใช้เป็นเว็บลิงก์จาก Google ใส่ชื่อโมดูลเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ตามด้วยภาษาไทย ใส่ URL ของเว็บที่อยู่ เลือกกลุ่มงานจะให้เมนูนี้ไปอยู่ในกลุ่มงานใด ในวิดีโอนี้เราจะนำไปไว้ที่เว็บภายนอก เลือกการเข้าใช้ คลิกตกลง ในตอนนี้เราจะได้เมนูที่เข้าไปปรากฏในเมนูหลักทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการกำหนดผู้ดูแลในแต่ละโมดูล ให้เลือกที่ระบบงาน แล้วเลือกผู้ดูแลระบบงานย่อย คลิก ลำดับต่อไปให้เราทำการเพิ่มผู้ดูแลในแต่ละระบบงาน โดยการคลิกที่เพิ่มผู้ดูแลระบบงานย่อย เลือกระบบงานย่อย เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้ดูแลคือใคร ผู้ดูแลจะปรากฏจากต้นวิดีโอที่ทำการเพิ่มบุคลากรในระบบ แต่ละคนบุคลากรคนไหนดูแลระบบอะไร 1 ระบบงานย่อยสามารถเพิ่มผู้ดูแลได้มากกว่า 1 คน เลือกผู้ดูแล คุณครูสมศรีทดสอบ 2 เป็นผู้ดูแลระบบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คลิกตกลง อันนี้ตั้งค่าเรียบร้อย สามารถแก้ไขและลบได้ ลำดับแรกต้องเพิ่มผู้ดูแลระบบงานย่อยให้กับทุกระบบงาน ตอนนี้เราเพิ่มผู้ดูแลระบบครบแล้ว เมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระบบอื่น การเชื่อมต่อระบบอื่น เป็นการทำการเชื่อมข้อมูลจากระบบ SM ของสถานศึกษากับระบบ AM คลิกเพิ่มข้อมูล รหัสโรงเรียน การกำหนดรหัสโรงเรียน ไม่สามารถกำหนดได้ในช่องรหัสโรงเรียน ผู้ใช้จะต้องทำการเข้าไปแก้ใน smssconnect.php ไฟล์ smssconnect.php เป็นไฟล์เชื่อมต่อฐานข้อมูล ให้ทำการเปิดโดยใช้ Notepad ตรงบรรทัดที่เขียนว่า System Office Code ให้ใส่รหัสโรงเรียน รหัสโรงเรียนสามารถใช้เป็นรหัส 10 หลักแล้วแต่ทางสำนักงานเขตหรือว่าโรงเรียนจะตกลงกันในการใช้งานรหัสโรงเรียน คลิกไฟล์แล้วทำการเซฟ เมื่อกลับมาที่หน้าจอ SM ลองเข้าการเชื่อมต่อระบบอีกครั้ง รหัสโรงเรียนก็จะปรากฏขึ้นในช่องของรหัสโรงเรียน ชื่อการเชื่อมต่อระบบ รหัสการเชื่อมต่อจะอยู่ที่ทางฝั่ง admin ของ SM กับ admin ของ AM ตกลงกัน ในที่นี้รหัสการเชื่อมต่อเราจะใช้เป็นรหัสโรงเรียน URL ระบบที่จะเชื่อมคือ URL ของ AMSS สมมติท่านใช้ amss.org เป็น URL ก็สามารถใส่ไปได้เลย ลำดับถัดไป URL ของ SMSS ก็จะเป็นที่ตั้งของ SM เช่น testschool.com/smss ให้ใส่ http://www เข้าไปด้วยจุด คลิกตกลง การเชื่อมต่อกับระบบ AMSS นั้น ใน admin ของ AMSS จะต้องมีข้อมูลของโรงเรียนอยู่แล้วก่อน ถึงจะเชื่อมต่อระบบได้ การเชื่อมต่อระบบข้อมูลจะขึ้นในลักษณะนี้ ต่อไปการให้บริการข้อมูล หน่วยงานที่ใช้ข้อมูล หน่วยงานที่ใช้ข้อมูลคือหน่วยงานที่ดึงข้อมูลจาก SM ของโรงเรียนเราที่เราใช้อยู่ ไปแสดงใน AM ของสำนักงานเขต ลำดับต่อไป รายงานการให้บริการจะปรากฏวันที่และ Username Computer IP ข้อมูลที่อีกโปรแกรมหนึ่งเรียกเข้าไปใช้งาน ตัวอย่างดังนี้ เช่น เมื่อวันที่ 9 สำนักงานเขตพื้นที่ได้ดึงข้อมูลครูและบุคลากร ไปใช้งาน เมนูถัดไปคือเมนูลงทะเบียนการใช้ SMSS การลงทะเบียนการใช้งาน SMSS เพื่อติดตามข่าวสารในการอัปเดตระบบ หรือแจ้งข่าวสารในการใช้งานเพื่อปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผู้ใช้สามารถคลิกลงทะเบียนได้ตามลิงก์ด้านล่าง และเมนูสุดท้ายของการตั้งค่า admin จะเป็นผู้ใช้หรือ User จะมีเมนูเปลี่ยนรหัสผ่านตัวเอง เปลี่ยนรหัสผ่านตัวเองคือการเปลี่ยนรหัสผ่านของ admin และอีกเมนูคือการเพิ่มแก้ไขผู้ใช้ เมนูเพิ่มแก้ไขผู้ใช้ จะแสดงก็ต่อเมื่อผู้ใช้ได้ทำการล็อกอินเมนูครั้งแรกเรียบร้อย ถ้าผู้ใช้ยังไม่ล็อกอินการใช้งานครั้งแรก จะไม่ขึ้นอยู่ในเมนูนี้ คลิปนี้ก็จะพูดถึงการตั้งค่า admin ของระบบ SM เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป